อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการทำอักษรลึกลับสยองขวัญ ก่อนอื่นก็เปิดโปรแกรม Photoshop ได้เลยครับ หลังจากนั้นก็กดไปที่ไฟล์ New ก็เลือกขนาดตามใจชอบได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ให้พิมพ์อักษรลงไปตามที่ต้องการ หลังจากนั้นก็กดไปที่ Filter Stylize แล้วก็คลิกไปที่ Y ครับ แล้วเลือก Direction ให้เป็น From the left 1 ครั้ง From the right อีก 1 ครั้ง หลังจากนั้นก็กดโอเค ไปที่ Image Rotary Convert กดไปที่ 90 องศา CCW กดไปที่ Filter Stylize แล้วคลิกไปที่ Y แล้วก็เลือก Direction เป็น From the left อีก 1 ครั้ง From the right อีก 1 ครั้ง จากนั้นก็กดโอเค ต่อมาก็กดไปที่ Image กด Rotary Convert ให้เลือกเป็น 90 องศา CW เลือก Filter Blur ไปที่ Radial Blur จากนั้นก็ให้ตั้งค่า Amount เป็น 15 ปรับค่า Blur Systematic เป็น Zoom แล้วกดโอเค หลังจากนั้นก็กด Ctrl I คลิกที่ Background แล้วก็กด Ctrl I แล้วก็กด Filter Stylize Fill Adjust แล้วก็กลับไปที่ Layer แล้วกด Ctrl I กลับไปที่ Background แล้วกด Ctrl I แล้วก็จะได้ข้อความบนพื้นสีขาว
ผมสีดำ
แล้วบนพื้นสีดำ แล้วกดตัวเอฟเฟกต์ด้านล่างสุด แล้วคลิกไปที่ Outer Glow แล้วก็เลือก Bleed Mode เป็น Mono Opacity 100%
Normal
จากนั้นก็กดโอเค จากนั้นก็ให้เลือกดังภาพครับ แล้วก็เลือกสีตามที่ท่านต้องการ หลังจากนั้นก็กดโอเค เสร็จแล้วครับ ข้อความลึกลับสยองขวัญ